เรื่องราวสะเทือนขวัญร่างไร้ลมหายใจของสตรีมเมอร์สาวชาวเกาหลีใต้ ถูกทิ้งไว้ที่แอ่งน้ำคลุมด้วยผ้าสีแดง ก่อนหน้านี้เธอประกาศตัวว่าจะเลิกทำอาชีพสตรีมเมอร์ เรื่องนี้ถึงขั้นดับลมหายใจของเธอหรือไม่ ผู้ก่อเหตุเป็นใคร Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานว่า อายองสตรีมเมอร์สาวชื่อดังชาวเกาหลีใต้ ได้หายตัวไปจากโลกออนไลน์ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเธอถูกพบเป็นศพอย่างน่าสะเทือนใจในประเทศกัมพูชา สภาพศพของเธอนั้นถูกห่อด้วยผ้าสีแดง และถูกนำไปทิ้งในแอ่งน้ำ สื่อท้องถิ่นของกัมพูชารายงานว่าพบร่างของเธอเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองแอ่งน้ำที่พบร่างของอายองอยู่ในพื้นที่จังหวัดกันดาร ซึ่งเป็นชื่อจังหวัดนะคะ ชื่อว่าจังหวัดกันดารค่ะ จะอยู่แถวแถวชานเมืองพนมเปญ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชานะคะ ได้สั่งให้ตำรวจท้องที่เร่งติดตามสืบสวนคดีนี้อย่างละเอียด ก่อนที่จะสืบรู้นะคะว่าศพดังกล่าวคือร่างของอายองนั่นเองค่ะ โดยอายองเป็นคนที่มีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์อย่างมาก มีผู้ติดตามเธอมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนใน Afreeca ที วี มีผู้ติดตามใน Instagram มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าไม่นานมานี้นะคะ อายองได้ประกาศผ่าน Instagram บอกว่าเธอจะยุติบทบาทการทำอาชีพสตรีมเมอร์หรือ บี เจ เพราะเธออยากใช้ชีวิตใหม่ฐานะคนธรรมดา ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์อีกต่อไปแล้ว ตามการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำลังพิเศษในกรุงพนมเปญได้พบบุคคลต้องสงสัยจำนวน สอง คน เป็นสามีภรรยาชาวจีน ผู้ชายอายุ สามสิบ ปี ส่วนผู้หญิงอายุ สามสิบเก้า ปี เจ้าหน้าที่จับพิรุธทั้งสองคนได้นะคะ ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของอายอง โดยสามีภรรยาคู่นี้นะคะ ได้เปิดคลินิกในกรุงพนมเปญ โดยอายองได้เข้าไปใช้บริการ ก่อนสุดท้ายทั้งคู่จะรับสารภาพว่าเป็นคนนำร่างอายองไปทิ้งน้ำ ทั้งคู่สารภาพว่าวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา อายองได้มาคลินิกเพื่อฉีดเซรั่ม พอฉีดเสร็จแล้วนะคะ เธอก็วูบมีอาการชักเกร็ง ก่อนจะหมดสติในที่สุด จากนั้นไม่นานอายองก็ได้เสียชีวิตลง ทั้งคู่ได้นำร่างของอายองห่อด้วยผ้าสีแดง ย้ายร่างใส่รถไปทิ้งบริเวณคูน้ำ แต่สื่อท้องถิ่นกัมพูชารายงานด้วยว่าสภาพร่างของอายองมีร่องรอยถูกตีอย่างรุนแรงบริเวณใบหน้า กระดูกหักฟกช้ำ แผลไหม้ทั่วร่างกาย จนทำให้คู่สามีภรรยาชาวจีน ยังคงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง อย่างไรก็ตามต้องติดตามการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ให้เกิดความชัดเจน Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ